สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับผมเป็นหัวหน้าโครงการ 15 นะครับ ตอนนี้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับครม.ตอนนี้อนุมัติให้ทางการรถไฟได้ดำเนินการในตลาดนัดจตุจักรแล้วเรียนเชิญนะครับใกล้จะหมดเขตแล้วผมมายื่นสมัครแล้วนะครับอันนี้เป็นเอกสารอันนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับในการรถไฟนะครับ อย่าดื้อแพ่งเลยครับกฎหมายเมืองไทยมีกฎหมายนะครับมีคือมีแปลนะครับ
นี่เห็นไหมได้ฟังไหมได้ยินไหม
มาเถอะครับมาเถอะครับ
เจ้าของโครงการ 15เข้ามาแล้ว
คุณจะไปหวังทางกทมแล้วไม่มีประโยชน์ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจักร
นี่เขากำลังประกาศอยู่เนี่ย
ผมเป็นแกนนำเลยนะครับบอกไว้ก่อนวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าพบรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ ที่ทางคมนาคมเลยนะครับบ่าย 2แต่ตอนนี้ผมมา
ครับท่านถ้าไม่มานะ
ยื่นเอกสารก่อนนะครับเพื่ออันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่เลยมารักษาสิทธิ์ครับใช่ไหมครับเล่าทางเจ้าหน้าที่
ครับผม
ให้มารักษาสิทธิ์
ให้มารักษาสิทธิ์ให้มายื่นเฉยๆฮะมายื่นเอกสาร
ไม่เสียเงิน เอาเอกสารอะไรมั่งครับ
สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็สมุดเล่มฟ้าที่ทำสัญญากทมไว้ฮะ
ครับผม
ถ่ายสำเนามานะครับ
ครับแล้วมีใบเสร็จของเดือนสุดท้ายก็เอามาด้วยก็ดีนะครับเป็นใบเสร็จต่างๆที่คุณได้ติดต่อครับกับ
ครับ
ทางการทางกทม เชื่อผมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกฎหมายบ้านเมืองไทยเรามีนะครับอันนี้เป็นกฎหมายนะครับครม.เขาจะยื้อจะแย้งเราจตุจักรต้องอยู่ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้รู้สึกมาน้อยมากแล้วผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่า
ได้ครับ ครับสโมสรรถไฟนะฮะ
มายื่นที่สโมสรรถไฟโทรศัพท์ถ้าหากสนใจนะครับน้องเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อเบอร์อะไรครับผม
02
เบอร์อะไรนะฮะ
02 220
02 220
4053ครับ
4053 ใกล้ปีใหม่ครับผมอยากให้ความสุขกับพี่น้องเกิดมาแล้วว่าตอนนี้มันไม่ใช่สุญญากาศแล้วนะครับมันมีตัวตนแล้วนะครับว่าการรถไฟต้องบริหารนะครับตอนนี้อาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจากนี้ชื่อผมนะครับผมได้มาก่อข้อความอันนี้เห็นแล้ว ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องมีอะไรเพียงแต่เอาเอกสารสิทธิ์ของคุณมาเท่านั้นเองการรถไฟเขาต้องการแค่ข้อมูลซึ่งตอนนี้ทรม.ยังไม่ข้อมูลเท่านั้นนะครับผมไม่ได้อยู่ข้างไหนผมเป็นพ่อค้าคงจะจำเสียงผมได้ดีผมออกรายการสรยุทธ์จำได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับจากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับ